ไปดูคนแบบที่2ดีไหมครับพวกเรา นะคนแบบที่2ของแนวคิดของเฮอร์ชี่แบลงคาร์ดเนี่ยก็จะมีชื่อว่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะนี่ ขยับมาทางขวานะเขาจะเรียกว่า work horse ครับ work horse ครับนะ คนแบบนี้เรียกว่า work horse ครับเป็นคนประเภทที่2ครับ นะ ทุกท่านครับดูแกนให้หน่อยสิ work horse นี่โดดเด่นแกนไหน แกนตั้งหรือแกนนอนครับ
น้อย
แกนนอนค่ะ
แกนนอนแกนนอนคืออะไรครับเขาโดดเด่นเรื่องทัศนคติต่อการทำงานครับเอาไป100 แต้มนะครับใครเปิดไมค์ก็แปลว่าอะไรแปลว่าคนแบบ work horse เนี่ยเขาเป็นคนขยันครับเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานครับเขามีทัศนคติต่อการทำงานค่อนข้างดีพูดภาษาชาวบ้านชาวบ้านคือเขามีใจอยากจะทำงานอยากจะช่วยเหลือเจ้านายช่วยเหลือองค์กรนี่แหละใช่ไหมครับก็มีความโดดเด่นเรื่องใจเลยครับขยันครับคุณใช้อะไรเขาเนี่ยเขาไม่ค่อยปฏิเสธหรอกหนักเอาเบาสู้คนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าไม่ใช่งานในหน้าที่นะเป็นงานประเภทขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยโอ้คนแบบ work horse เนี่ยอาสากันเต็มเหนียวใช่ไหมครับนี่คือคนแบบ work horse ครับฟังแล้วดูดีไหมพวกเรา ฟังแล้วก็ดูดีเนาะแต่ว่ามีข้อเสียคืออะไรครับ คนแบบ work horse มีข้อเสียอันนึงคือแกนตั้งเลยครับดูแกนตั้งเนี่ยเขาเป็นคนที่เป็นไงพวกเรา มีระดับความอะไรครับ
น้อยความสามารถน้อย
เนี่ย
น้อย
ความสามารถในงานเขาไม่เยอะหรอกไม่เยอะเขาไม่ใช่คนเก่งเขาไม่ใช่คนฉลาดมากอ่ะเขาไม่ได้มีความสามารถอะไรเยอะอ่ะแต่ใจเขาว่าอยากจะช่วยเราทำงานแหละและคุณสังเกตเลยคนแบบเนี้ย คุณให้เขาไปทำงานอะไรก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมีปัญหามีข้อบกพร่องผิดพลาดเล็กบ้างใหญ่บ้างให้คุณตามแก้ตามล้างตามเช็ดอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับเรียกว่าคุณให้เขาทำอะไรคุณไม่ค่อยสบายใจหรอกคุณก็กังวลอยู่แหละว่ามันจะทำได้ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่ก็แปลกอย่างที่ผมบอกเมื่อเช้าคนอย่างนี้แหละคือคนประเภทที่คุณจ่ายงานอะไรไปคุณอธิบาย1 2 3 4อธิบายเสร็จคุณถามเขาเสมอเลยว่าเข้าใจหรือเปล่าเขาก็ตอบคุณว่าอะไรครับ เข้าใจเข้าใจอยู่ตลอดเวลาแหละใช่ไหมครับเขาไม่ค่อยตอบว่าเขาไม่เข้าใจหรอกนะเข้าใจครับทำได้ครับตลอดเลยครับเพราะปล่อยไปทำก็ผิดก็พลาดใช่ไหมครับถูกป่ะไปช่วยแก้จนเรียบร้อยกลับมาอธิบายใหม่สอนใหม่อย่างดิบดี ก็ถามอีกแล้วว่าเข้าใจไหมก็เหมือนเดิม <coughs> ก็เข้าใจครับอีกแล้วพอปล่อยไปทำก็เอาอีกแล้วเจอปัญหาอีกตามเคยอะไรแบบเนี้ยคือถ้ามีอาการอย่างนี้นะคุณตั้งใจฟังนะถ้ามีอาการแบบตอบเจ้านายว่าหัวหน้าว่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจทำได้ทำได้ทำได้นะแต่ทำทีไรมีปัญหาทุกทีผิดพลาดบ่อยๆอย่างนี้นะ ฟันธงครับคนแบบนี้เรียก work horse ครับ 100% โอเคไหมครับ work horse 100% ครับฉะนั้นคนแบบนี้ชอบตอบเจ้านายว่าทำงานได้ทำได้เข้าใจเข้าใจเพราะอะไรนะ เมื่อเช้าพูดไปแล้ว คือ เขาอย่างนี้แหละเขาใจเขาอยากทำงานอยู่แล้วใช่ไหมครับเขาอยากช่วยเหลือเขาอยากจะแสดงฝีมืออยู่แล้วแหละ เขาก็เลยชอบตอบเจ้านายว่าเข้าใจเข้าใจนี่แหละใช่ไหมครับแล้วก็บางทีก็อย่างที่ว่าเข้าใจว่าเข้าใจอ่ะแต่ความจริงไม่ได้เข้าใจหรอกใช่ไหมครับเป็นไปได้ไหม เขาไม่ได้เข้าใจอะไรมากนักหรอกเพราะเขาไม่ได้มีสติปัญญาหลักแหลมอะไรมากมายนักความสามารถอะไรเขาก็ไม่เยอะอ่ะมันบางทีเขาเข้าใจว่าเขาเข้าใจแต่เขาทึกทักไปเองก็มีนะ ฉะนั้นคนแบบเนี้ยก็จะเรียกว่า work horse ครับทุกท่านครับ ถามคำหนึ่งได้ไหม ในบริษัทมีไหม มีไหมมีไหมในบริษัทมี work horse ไหม <laughs> มีป่ะ มีใช่ไหมครับมีนี่ถามเพิ่มได้ไหมระหว่างไอ้หนึ่งกับสองเนี่ยที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยไอ้หนึ่งคือ deadwood เนี่ยนะสองคือ work horse เนี่ย ในบริษัทเนี่ยมีอันไหนเยอะครับ มีอันไหนเยอะกว่ากันแค่สองอย่างเนี้ย มี deadwood เยอะกว่าหรือมี work horse เยอะกว่าครับ หรือว่าพอๆกัน ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ไหมครับนะก็นี่แหละเขาจะมีคนแบบที่สองนี่แต่ทุกท่านครับคุณตอบผมหน่อยได้ไหมถ้ามีลูกน้องแค่สองประเภทเนี่ยก็คือแค่ deadwood น่ะกับ work horse สองอันเนี่ยสมมติให้มีให้เลือกใช้แค่นี้สองคนน่ะ คุณเป็นหัวหน้าคุณเลือกคนไหน เลือกมาเป็นลูกน้องตัวเองคุณเอาคนไหน
คนที่สอง
คุณฟันธงมาหน่อยT1หรือT2ดีที่คุณจะเลือก คุณตอบว่าคุณเลือก T2 ใช่ไหมครับถูกว่าผมก็เห็นด้วยนะเพราะอะไรครับเพราะอะไรอย่างน้อยเป็นไงเลือก T2 เป็นลูกน้องเพราะอะไรครับ อย่างน้อยคุณก็ยังเชื่อว่าอะไรครับ ใจมีใจคืออย่างน้อยเขาก็มีใจจะทำงานอ่ะแล้วคุณรู้ว่าคนแบบเนี้ยคุณสอนเขาได้ไหม
อืม
คุณสอนเขาได้พวกเนี้ยเขาไม่ได้มีความขี้เกียจไงเขามีใจทำงานแต่ขออย่างหนึ่งคุณสอนเขาคนแบบT2คุณสอนเขาเนี่ยคุณต้องใช้ความอดทนหน่อยไหม คุณต้องใช้ความอดทนคุณอย่าไปหวังว่าคนแบบเนี้ยเขาจะเข้าใจอะไรได้ง่ายๆนะ แล้วเขาบอกว่าเข้าใจทีไรอ่ะคุณเชื่อไม่ค่อยได้หรอกจริงไหมครับคุณอาจจะต้องใช้ความอดทนในการพัฒนาคนแบบ T2 หน่อยฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าคนแบบ T2 เนี่ยอย่างน้อยคุณดูบนจอหน่อยอย่างน้อยอีกเครื่องมืออันที่หนึ่งของ HR เนี่ยยังพอใช้ได้ไหม
ใช้ได้
ยังพอใช้ได้ไหม ยังพอใช้ได้ก็คือคุณยัง develop คุณยังพัฒนาเขาได้จริงไหมครับแต่ว่าต้องอดทนหน่อยใช่ไหมแต่ อย่าเผลอนะ T2 เนี่ยอย่าเผลอไปใช้วิธี job rotation หรือ promote เด็ดขาดนะทำไม่ได้นะโอเคป่ะ ทำไม่ได้นะ ต้องอดทนสอนนะ นั้นหัวหน้าบางคนเนี่ย เหมือนพลาดอ่ะคืออะไรเหมือน รับเด็กแบบ T2 มาเนี่ย แล้วก็พบว่าเด็กเขาไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยฉลาดใช่ไหมแทนที่จะสอนน่ะกลับไม่สอนไงแล้วก็ไปดุไปด่าไปว่าน้องเขาเยอะใช่ไหมครับ ต้องระวังนะคุณไปดุไปด่าไปว่า T2 เยอะๆเนี่ยบางทีเขาอยู่ๆเขาหมดใจขึ้นมาทำไงครับ เกิด T2 หมดใจขึ้นมาทำไง บางคนบอก T2 ลาออกเหรออาจารย์ไม่หรอกคุณรู้ไหม T2 ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ลาออกหรอก มันไม่ได้มีฝีมืออะไรขนาดจะไปหางานใหม่ได้ง่ายๆครับแต่ส่วนใหญ่คุณด่าคุณว่า T2 เยอะๆน่ะ พอเขาหมดใจทำงานขึ้นมานะ เจอเยอะเลยครับว่า T2 จำนวนหนึ่งครับ
พอนะคะ
วิ่งไปรวมกับ T1 ครับ กลายไปเป็นเดดวูดก็มีนะครับระวังนะ ไปด่าน้องเยอะๆไปว่าน้องไปตำหนิน้องอ่ะแล้วก็ไม่สอนน้องเลยใช่ไหมครับ นะระวังนะน้องกลายเป็นเดดวูดได้นะ ฝากเอาไว้นะครับนี่คือ T2 นะครับ